พ่ออยู่ไหนวะ
โอเค
บ้านต้นไม้ที่หนูเคยสร้าง
อ่า ใครร้องเพลงอ่ะ
ไม่รู้
ใครร้องใครร้องอ่ะ
มันจะเป็นผี
เหรอ
ว่าแล้วไงลาวาขึ้นมา
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่บอกพ่อพ่อจะได้หนี เรามาเต็มเลย
พอโง่แล้วไง
นั่นไงพ่อโง่อีกแล้วเอาแล้วต้องไปขึ้นตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่ขึ้น
ลาวาต้องหาที่สูงใช่ไหม
ใช่
ต้องหาที่สูงต้องหาที่สูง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 เพื่อนไปไหนหมดอะไม่เห็นมีเพื่อนเลยอะ
ก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว
หืม Hey my friend
อะไรโง่
นั่นไงโง่อีกแล้ว เราต้องขึ้นตรงไหนอ่ะ
อะไร
แล้วพ่อต้องไปขึ้นตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหรอ
ซื้อเอง
เหรอ ไปแล้วไปแล้วหาที่ขึ้นก่อน อย่างนั้นพ่อก็ตายเดี๋ยวลาวาขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ
สร้างตุ๊กตา จะมา อะไรคืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตาจะมา
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ เอาไว้สร้างเหรอ นี่ไงวัสดุสร้างดิ สร้างเลย ก็สร้างดิไม่เห็นสร้างอะไรเลยโอ้ย เห็นได้เลย เล่นไม่เป็นนะดิพ่อเนี่ย สงสัยตายอีกแล้วชุดนี้อ่ะ อีกนาทีครึ่งต้องหาที่ไปเนี่ยเจอแล้วคนนึงใครอะเพื่อนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยพ่อ เขาสร้างกันจะเสร็จอยู่แล้ว
แล้วพ่อต้องไปสร้างตรงไหนอะ
ก็ไปสร้างที่ตัวเองคือยืนอยู่อ่ะ
ไหนตรงไหนอะเนี่ยเหรอ แป๊บนึงดิ
เนี่ยพ่อสร้างบ้านต้นไม้
แล้วสร้างยังไงอะ
ก็ไม่รู้สิสร้างที่ตัวเองอยู่อ่ะ
อ้าวพ่อสร้างไม่เป็นอะดิ บันได ไม่เห็นมันสร้างได้เลยอะ
สร้างได้
เหรอ
เอาก็ตัวเองไปอยู่ที่ไหนตัวเองก็ลองค่ะ
นี่ไงสร้างตรงไหนอะ
พ่ออยู่ไหน
นี่ไงกำลังหามันสร้างไม่ได้อะ
ไหนอะ ไม่เห็นพ่อล่ะ
นี่ไง เฮ้ย KhwanKhao ป่ะน่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครอ่ะ อันนี้บ้านพ่อเหรอ
ไม่ตอนเมื่อกี้ก็ยังอยู่กันเลยนะ
เหรอ
เอ้ยสวัสดีจิน
ว่าไงข้าว
มาอยู่บ้านมาดูบ้านหนูสิ
มาอยู่ไหนอะ พ่อเขียนมาในบ้านเธออยู่ไหนอะพ่อวิ่งจนลายตาแล้วเนี่ย เฮ้ยข้าวเธออยู่ไหน
อยู่นี่
พ่อมองไม่เห็นบ้านเธอเลยนะ เราเข้าแมปเดียวกันป่ะเนี่ย
แค่แบบเดียว
อ๋อพ่อเจอแล้ว สูงสูงใช่ไหม
ใช่
โอเคเจอแล้วเจอแล้วกำลังไปแล้ว นี่ไงบ้าน KhwanKhao ต้องไต่บันไดขึ้นไปเหรอ
ใช่
ลาวามาแล้วลาวามาแล้วน้องลาวามาแล้ว
ไม่ใช่ผี
ฮะ
ผีโกโกวา
เหรอ
พาขึ้นบ้านหนู
มันขึ้นไม่ได้ดิ โกโกวาตัวใหญ่ด้วย นี่ไง
กระโดด ก็ตอดม้วนๆไปที่มันเหมือนเจ้าหญิงที่มันม้วนน่ะ
ใช่จะกระโดดเป็นละ
มันผมม้วนๆมากแต่ลูกกระโดดไทย ของพ่อกระโดดไม่ได้ ก็พ่อใส่นี้มันดูว่า
<laughs> อ๋อกลับด้านสิคะกลับด้านสิคะเออได้ไหม เออ อะกรัน อะกรันปุ่มกระโดดอยู่นี่ค่ะกะกรัน
ก็มือมันไม่ถึงอ่ะ
ลา อะกรัน
ของพ่อมันหมุนไม่ได้
ทำไมอะ
พ่อก็กระโดดดูนะ
โอเคให้พ่อกระโดดเองก็ได้ เมื่อกี้พ่อเห็นยักษ์อะไร ยักษ์อะไรเมื่อกี้
ไม่รู้เรียกดูก็ยังไม่เห็นนะ
ยักษ์โกโกวา ใช่ไหมเมื่อกี้ไงที่เดินดุมดุมดุม
ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
นู่นไงนู่นไงยักษ์โกโกวานั่นนู่นนู่น
โอ๊ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยโกโกวาฉันอยู่นี่เฮ้ยโกโกวาฉันอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย โกโกวา โกโกวาฉันอยู่นี่โกโกวาฉันอยู่นี่เฮ้ยเห็นฉันโบกมือไหม <laughs>
เฮ้ยนั่งไม่อยู่ใกล้ๆมันสักก่อน
ตลก พอขึ้นไม่ได้ไงบ้านเธอขึ้นยากเธอทำบันไดแบบนี้ขึ้นยากอ่ะ
ไปขึ้นยาก
เธอเปลี่ยนเป็นบันไดอื่นไม่ได้เหรอ ดูดิขึ้นยากอ่ะพอขึ้นไม่ได้แล้วนะ จบเลยอ่ะ
แล้วใครกระโปรงของหนูมันลงมา
ไม่รู้ดิ โกโกวานี่ไงตกแล้วลองเธอเลยเธอลองขึ้นสิขึ้นยากจะตาย
ตกอ่ะ
โกโกวาอ่ะทำไมเธอขึ้นได้อ่ะ ทำไมพ่อขึ้นไม่ได้อ่ะ เธอเก่งมากเลยอุ้ยพ่อขึ้นได้แล้วเธอเก่งมากเลยนะเนี่ย เออเธอเก่งมากเลยอ่ะ เธอสร้างบ้านแบบบันไดอย่างเงี้ยเธอเก่งมากเลยนะ เออเก่งมากเลยอ่ะ โอ้พ่อขึ้นได้แล้วโอ้พระเจ้าพ่อเก่งมากเลยอ่ะ ให้ตายสิโรบินฮูดโยโฮว้าวพ่อขึ้นได้แล้วข้าว บ้านเธอนี่ทำบันไดแบบท้าทายมากเลยเรียก challenge ขึ้นไม่ได้ตัวอีกแล้วยอมแพ้ข้าพเจ้ายอมแพ้ขวัญข้าวเธออยู่ไหน โอ้ ดูหน้าตาหล่อเหลาของพ่อไหม เฮ้ย หล่อไหมฉันตัวเขียวนะฉันเป็นตระกูลฮัก ฉันมีตัวเป็นสีเขียวนะ
อะไรอีกเยอะ
ให้ดูหน้าชัดๆเลยดูหน้าชัดๆนะ จะให้ดูหน้าฉันชัดๆนี่ไงฉันหล่อไหมฉันมีตัวเขียวด้วยอ่ะ ฉันเป็นพี่น้องกับฮักนะรู้จักไหมค่ายมาเวลอ่ะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยไอ้ยะ ขึ้นไม่ได้ทำไง มาไปไล่ดูยักษ์โกโกวาดีกว่ามาพ่อจะไปไล่โกโกวาให้ดู ว่ามันไปแล้วนี่ ใช่ไหมโกโกวาไปแล้ว
ใช่
โอเค โอเค ไป โกโกวาทูคีชื่อมีดาโยโย่ โอเคพ่อยอมแพ้แล้วนะ